สำหรับผมนะครับก็ขอแยกออกเป็น สอง part ก่อนนะครับคำว่า Community กับคำว่า Community แบบ Amway ครับคำว่า Community เนี่ยส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันคือสังคม เมื่อมันคือสังคมเนี่ยมันคือสิ่งที่เราทุกคนมีอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิดมาครับเราอยู่ในหมู่บ้านเราเราก็มี community ในหมู่บ้านเราใช่ไหมครับในเพื่อนสมัยเด็กที่เราเล่นกันเพื่อนอนุบาล เพื่อนมัธยม เพื่อนมหาลัย ที่เราวิ่งเล่นกันตั้งแต่เด็กที่เราลอกข้อสอบเขาสมัยก่อนนะฮะที่เราติวข้อสอบให้เขาบ้าง ที่เราชวนกันไปเที่ยวเล่นบ้างนะฮะเหล่านี้แหละคือ community ของเราครับเวลาเราขึ้นมาทำงานประจำหรือว่าเราเปลี่ยนสังคมไปเรื่อยเราก็จะมี community ใหม่มากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนมีอยู่แล้วส่วน community ในแบบ Amway สำหรับผมเองผมรู้สึกว่าการทำธุรกิจ Amway เนี่ยมันคือชีวิตประจำวันของเราเราใช้ชีวิตยังไงเราแค่ถ่ายทอดมันออกไปดังนั้นเนี่ย community กับ community แบบ Amway มันคือสิ่งที่ซ้อนทับกันอยู่แล้วครับมันคือทรัพยากรของเราที่ไม่ว่าเราจะทำ Amway หรือไม่ทำ Amway ก็มีอยู่แล้วและมันเป็น connection ของเราเองดังนั้นนี่คือ community ในแบบของผมนั่นเองครับ ถ้าจะถามว่าทำไมถึงต้องสร้าง community สำหรับผมนะครับมันก็เป็นคำถามเดียวกับว่าเราจะเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่ได้ยังไงครับเพราะว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำธุรกิจ Amway หรือคุณจะไม่ทำธุรกิจอะไรเลยก็ตามนะฮะตราบใดที่เรายังใช้ชีวิตอยู่บนสังคมนี้ตราบใดที่เรายังเปิดคลิปนี้ขึ้นมาดูอยู่เนี่ยเรามีการเชื่อมต่อกับใครบางคนอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ยพ่อแม่เราครูบาอาจารย์เราเพื่อนพ้องเราประถมมัธยมมหาลัย connection ของเรานะฮะไม่ว่าจะเพื่อนในคอนโดเพื่อนในหมู่บ้านเรามี community แบบนี้อยู่แล้วครับและคนก็จะรู้จักเราในมุมของตัวเราที่เป็นตัวของเราเองไม่ว่าคุณจะ ชอบน้องหมาชอบเลี้ยงแมวชอบปลูกต้นไม้ชอบน้องกระบองเพชรนะฮะคุณจะมี community แบบนี้อยู่แล้วครับคือคนที่มีความชอบแบบเดียวกันอ่ะอย่างผมเนี่ยก็เป็นคนชอบกินใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยเวลาใครตามเราเข้ามาก็จะเป็น community ของคนที่ชอบกินเหมือนกันแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะมามีประโยชน์กับธุรกิจ Amway ได้ยังไงก็ connection เราเนี่ยแหละครับคำว่าธุรกิจเนี่ยมันคือการที่เราสามารถตอบโจทย์อะไรบางอย่างให้กับคนรอบตัวเราจริงไหมครับลูกค้าเราคือใครสักคนที่อยู่รอบตัวเราที่เราสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ดังนั้นองค์ความรู้บางอย่างที่เรามีเช่นถ้าสมมติผมเป็นคนชอบกินกินยังไงล่ะที่ทำให้เราสุขภาพดีการเลือกอาหารการกินยังไงอ่าหรือสมมุติคุณเป็นคนชอบออกกำลังกายการออกกำลังกายท่าไหนวิชาความรู้ที่เรามีเราแบ่งปันออกไปสู่ผู้คนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะครับออนไลน์คุณอาจจะโพสต์ลงไปบน Facebook ส่วนออฟไลน์คุณอาจจะเดินไป จูงน้องหมาเดินเล่นนะฮะแล้วก็เจอกับเพื่อนบ้านแล้วคุณก็แชร์ให้ฟังครับความรู้พอมันเป็นประโยชน์กับผู้คนเขาก็จะติดตามคุณและเนี่ยก็จะเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย community เป็น connection ของคุณนั่นเองครับและเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ community ของคุณเนี่ยมาเป็นประโยชน์กับธุรกิจ Amway โดยที่คุณเนี่ยแทบไม่ต้องพยายามอะไรเลยครับ สิ่งที่เราต้องรู้เลยนะครับในการสร้าง community อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะมันคือสิ่งที่เรามีอยู่แล้วครับดังนั้นข้อเท็จจริงเรื่องหนึ่งคือถ้าคุณไม่ใช้ประโยชน์จาก community ตรงนี้คุณก็จะกลายเป็นคนที่ถูกใช้ประโยชน์จาก community ตรงนี้ครับในทางออฟไลน์วันนี้เราลองนึกภาพนะครับเรามีเพื่อนบ้านเรามีสังคมอยู่ไม่คุณเนี่ยควักเงินไปซื้อน้ำปั่นคนอื่นกินไปซื้ออะไรก็ได้นะครับที่เป็น service หรือสินค้าของคนอื่นวันนี้ไม่เป็นผู้ขายก็เป็นผู้ซื้อครับเรามีทางเลือกแค่สองอย่างเราทำงานหาเงินมาเราใช้จ่ายกับอะไรบางอย่างอยู่แล้วใช้จ่ายกับอะไรล่ะสินค้าอุปโภคบริโภคที่เราซื้อผ่าน Big C Carrefour Lotus ใช่ไหมครับหรือร้านสะดวกซื้อต่างๆซึ่งเหล่านี้คือของดีทั้งหมดใช่ไหมหรือเพื่อนเราที่เอาของมาขายเราก็เป็นผู้ซื้อจริงไหมครับแต่วันนี้นะถ้าสมมุติเราเนี่ยเป็นผู้ค้าบ้างอ่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีของดีอยู่ข้างในตัวก็คือของที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละของ Amway เนี่ยแหละแต่วันนี้ถ้าสมมุติเราสามารถเผยแพร่ครับว่าเฮ้ยมันดียังไงเราประทับใจยังไงวันนี้เพื่อนของเราก็จะมาอุดหนุนเราวันนี้ครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วฮะว่าวันนี้นะครับมีอะไรเราก็แบ่งปันกันมีอะไรเราก็แชร์กันดังนั้นเนี่ยอย่าไปตั้งเป้าครับว่ามันคือการขายหรือไม่ขายมันคือการแลกเปลี่ยนของดีแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เรามีกันและกันส่วนในโลกออนไลน์นะครับยิ่งแล้วเลยครับถ้าสมมุติว่าวันนี้นะเราไม่ใช้โซเชียลมีเดียที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ใดๆก็ตามถ้าคุณไม่ใช้สิ่งเหล่านี้ในการสร้างรายได้ให้กับตัวเราสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อมูลแม้กระทั่งความเร็วในการไถฟีดของเราก็จะถูกเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลครับแล้วก็ขายให้กับบริษัทโฆษณาอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคลนะแต่เป็นข้อมูล ความเร็วความช้าความสนใจพวกนี้เพื่อที่เขาจะเอา ad ต่างๆโฆษณาต่างๆเนี่ยมานำเสนอให้กับเราเคยไหมครับลองสังเกตตัวเองเวลาไปคุยกับเพื่อนอ่ะเออกำลังจะมีลูกนะฮะสักพักนะฮะไม่เกินสามสิบนาทีครับคุณเปิด Facebook มาคุณจะเจอ ad เกี่ยวกับขวดนมเด็ก ad เกี่ยวกับสถาน ดูแลเด็กนะฮะเยอะแยะมากมายครับวันนี้คุณกำลังถูกทำให้เอาเงินหรือรายได้ของคุณที่คุณหามาเนี่ยออกจากกระเป๋าไปด้วย community ที่คุณมีดังนั้นวันนี้ครับผมชวนครับเอาสิ่งเหล่านี้ที่เรามีอยู่แล้วครับมาทำให้เกิดประโยชน์และนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ครับ เคล็ดลับความง่ายนะครับคือการเริ่มต้นให้ถูกต้องครับถ้าวันนี้เราไปเริ่มต้นจากความรู้เดิมที่เราเคยมีอาจจะเป็นการตลาดในยุคก่อนนะครับที่เราเริ่มต้นจากสินค้าเรามีดีอะไรอ่าแล้วเราก็ไปขายสิ่งนี้ให้กับใคร price place promotion พวกนั้นใช่ไหมฮะอันเนี้ยบอกเลยว่ามันจะค่อนข้างเริ่มต้นยากในการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับแต่สิ่งที่ทำให้ง่ายเลยคือเริ่มต้นจากค้นหาครับตัวเราเองว่าเรามีดีอะไรครับเรามีความชอบอะไรเพราะความชอบของเราเนี่ยแหละที่มันจะไปซ้ำกับใครบางคนอย่างแน่นอนครับเช่นถ้าวันนี้เราชอบเลี้ยงน้องหมาอ่าหรือเราชอบดูแลสุขภาพเราชอบอาหารที่เกี่ยวกับสุขภาพเราชอบการออกกำลังกายแล้วลองค้นหาของดีที่มีอยู่ในตัวเราต่อยอดตรงนี้ขึ้นมา โปรเจกต์ Amway Creator นะครับคือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถค้นหาของดีในตัวเองครับขยายสิ่งนั้นออกมาทำให้มันเด่นชัดขึ้นแล้วหลังจากนั้นพอเราเข้ามาเรียนรู้ใช่ไหมครับเราก็จะสามารถลองมาตั้งโจทย์ดูครับว่าเราอยากต่อยอดเรื่องอะไรอะไรที่เราทำไม่เป็นเราอยากทำอะไรเพิ่มเรามาเรียนรู้ต่อยอดตรงนี้เพิ่มเพื่อเป็นการขยาย community ของเราให้กว้างใหญ่มากขึ้นจากเดิมเราอาจจะมีความรู้เดิมอยู่ประมาณห้าสิบเต็มร้อยใช่ไหมครับเราก็ขยายห้าสิบตรงนี้ออกมาเผยแพร่มันออกมาเป็นประโยชน์กับผู้คนครับและในระหว่างที่เรามาเรียนรู้ตรงนี้เราก็ต่อยอดความรู้จากห้าสิบของเราให้ขึ้นเป็นหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบตรงนี้ก็จะสามารถขยาย community ขยายกลุ่มคนที่สามารถได้ประโยชน์จากการเราที่เป็นตัวของเราเองแบบนี้นั่นเองครับพอ community ของเราขยายออกไปอย่างต่อเนื่องขยายออกไปทั้งออนไลน์และออฟไลน์ตรงนี้นะครับก็จะทำให้เกิดผู้ติดตามโดยธรรมชาติเพิ่มขึ้นนั่นเองพอเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เป็นตัวเราเนี่ยครับมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเราแทบไม่ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตอะไรเลยจากเดิมก่อนที่จะทำ Amway มันเป็นเพียงแค่การต่อยอดและเอาสิ่งนี้มาสร้างรายได้สร้างความสำเร็จและที่สำคัญมันเป็นประโยชน์ต่อ community ของคุณครับ ความง่ายของการผสมผสานหรือการ blend นะครับมันจะง่ายมากๆถ้าคุณเริ่มต้นจากการที่ทำให้มันเป็นสิ่งเดียวกันครับถ้าคุณเริ่มต้นจากการที่หาสิ่งที่เป็นตัวเองใช่ไหมแล้วก็พัฒนาต่อยอดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นออนไลน์คุณไถๆ feed อยู่คุณก็เป็นตัวเองในแบบของคุณน่ะใช่ไหมครับคุณชอบสิ่งนี้หรือเวลาคุณจะออฟไลน์คุณจะลุกออกจากบ้านไปเจอเพื่อนนะฮะไปตามที่นู่นที่นี่คุณจะไปถ่ายรูปคาเฟ่สวยๆโพสท่าสวยๆแบบนี้ถ่ายรูปไม่ว่าคุณจะเป็นคนชอบสุขภาพในออนไลน์หรือชอบสุขภาพในออฟไลน์ชอบออกกำลังกายชอบกระบองเพชรคุณก็ยังคงเป็นคนคนเดียวกันอยู่จริงไหมครับดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นการผสมผสานโดยง่ายครับคนบนออนไลน์อาจจะมีใครบางคนครับที่เจอคุณแบบออฟไลน์ถ้าสมมุติเป็นกราฟนะครับจะมีบางส่วนที่เขาเรียกว่า intersect กันอยู่คือมันซ้อนทับกันอยู่ตรงส่วนนี้แหละที่จะเป็นส่วนที่ทำให้ เขาอ่ะยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือในตัวคุณ บางครั้งนะครับอ่ะอย่างตัวผมเองนะ เวลาผมดูแลสุขภาพ ดูแลหุ่นรูปร่างเราดี โพสต์ลงไปแบบออนไลน์แล้ว คนเห็นเราแล้วใช่ไหมครับ ในวันที่เราไปนัดกินข้าวกับเพื่อน ไปกินกาแฟกับเพื่อน เจอกันตามสถานที่ต่างๆ ถ่ายรูปออกมา พอมาเจอกัน มีคนทักว่า อุ้ยทำอะไรมาดูดีกว่าใน Facebook เยอะเลย ฟูไหมฮะ ตัวเราก็ฟูยิ่งเพิ่มความมั่นใจด้วย และยิ่งเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับเพื่อนด้วย เป็นที่มาของคำว่าตรงปกนั่นเองฮะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้นะครับคือการ blend ให้มันตรงปก เวลาคนมาเห็นคุณปุ๊บเขาก็จะเชื่อถือ ดังนั้นพอเขาเชื่อถือในความเป็นตัวคุณ เวลาคุณพูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ คุณพูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่คุณชอบ เขาก็เชื่อครับ เพราะมันคือความจริงของคุณนั่นเองครับ วิธีการพัฒนา community และต่อยอดนะครับ คือการที่ขยายในสิ่งที่เรามีครับ จากเดิมเรามีความรู้อยู่ประมาณหนึ่งสมมุติเราเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพอยู่แล้ว เดิมเราอาจจะเป็นคนที่ออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านอย่างเช่นการ plank ใช่ไหมครับ เราลองขยายดูครับว่าเอ้ยการ plank ของเราเนี่ยการ plank ให้ถูกต้องต้องทำยังไงท่าที่ถูกต้องต้องเป็นยังไง posture ต้องเป็นยังไง เอาความรู้ตรงนี้ใส่เพิ่มเข้าไปในสิ่งที่เรามีครับ เพื่อทำให้เป็น added value คือมูลค่าเพิ่มของความรู้ของตัวเราเองตรงนั้นเนี่ยแล้วก็ถ่ายทอดมันออกไป เราไม่สามารถขายสิ่งที่เรามีแบบเดิมไปจนชั่วกาลประวัติศาสตร์ได้ครับ เราต้องพัฒนาแล้วก็ต่อยอดเพิ่มขึ้นจริงไหมครับ เพราะว่าโลกทุกวันนี้หมุนเร็วมากๆ ดังนั้นเนี่ยใน community ของเราหรือใครก็ตามที่ติดตามตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะหลักสิบคนร้อยคนพันคนก็ตาม ยิ่งเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีความรู้ใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆ ที่มาให้เขาอย่างเป็นประโยชน์มากขึ้น เขาก็จะยิ่งชวนเพื่อนมาติดตามจริงไหมแบบอ่ะพวกเราเคยไหมครับว่าเวลาเราดูช่อง YouTube ช่องหนึ่งดู ไอ จี สักคนหนึ่งเฮ้ยเธอคนนี้แต่งรูปสวยจังเลยเฮ้ยเธอคนนี้ให้ความรู้ดีจังเลย ลองไปกดติดตามช่องนี้สิเนี่ยครับคือการบอกต่อปากต่อปากที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยแหละ follower ของเราเนี่ยช่วยในการขยาย community ของเราครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ community ของคุณขยายไปแบบนี้ แล้วคุณทำจนเป็น habit ครับเป็นนิสัยของคุณ มันจะเกิดการขยายอย่างอัตโนมัติ และนั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัดในอนาคตได้แน่นอนครับ